เจ้าของรถนี่รถใหม่ป้ายแดงออกมาสัปดาห์เดียวคันละล้านกว่าเอามาชาร์จเนี่ย
แทบช็อกเลย
ณเวลาเกิดเหตุนั่งอยู่ในรถด้วยเพราะครอบครัวไปซื้อของ
ค่ะ ใช่เจ้าของรถบอกพาครอบครัวมาช้อปปิ้งค่ะพอมาถึงห้างก็จอดชาร์จอยู่ที่จุดชาร์จเพราะว่าแบตมันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นั่งรออยู่ในรถคนในครอบครัวลงไปช้อปปิ้งชาร์จได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควันมันเริ่มออกมาจากฝากระโปรงค่ะก็เลยรีบไปบอกเจ้าหน้าที่ห้างเอาถังดับเพลิงมาแล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งดับเพลิงค่ะ
อุดรธานีเมื่อวานนี้รับแจ้งเหตุโดยศูนย์วิทยุร่มโพธิ์ทอง รถ เกิดไฟลุกไหม้บริเวณลานจอดรถห้างชื่อดังกลางเมืองอุดรหน้าตู้ชาร์จเลย
ควันขโมงออกมาจากหน้ารถใต้ฝากระโปรงนะคะ
จากรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งคือชาร์จแล้วเกิดไฟลุกขึ้นมา นักผจญเพลิงเนี่ยเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วใช้ถังดับเพลิงแบบฉีดโฟมอัดเข้าไป
ก็สกัดเอาไว้ได้ทันก่อนที่ไฟมันจะลามไปทั้งคันนะคะ
ท่ามกลางความแตกตื่นของคนในห้าง เจ้าของรถนี่รถใหม่ป้ายแดงออกมาสัปดาห์เดียวคันละล้านกว่าเอามาชาร์จเนี่ย
แทบช็อกเลย
ณเวลาเกิดเหตุนั่งอยู่ในรถด้วยเพราะครอบครัวไปซื้อของ
ค่ะ ใช่เจ้าของรถบอกพาครอบครัวมาช้อปปิ้งค่ะพอมาถึงห้างก็จอดชาร์จอยู่ที่จุดชาร์จเพราะว่าแบตมันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นั่งรออยู่ในรถคนในครอบครัวลงไปช้อปปิ้งชาร์จได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควันมันเริ่มออกมาจากฝากระโปรงค่ะก็เลยรีบไปบอกเจ้าหน้าที่ห้างเอาถังดับเพลิงมาแล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งดับเพลิง
ประกรณ์เอาประกรณ์
รถคันนี้ออกนานหรือยังพี่
ออกประมาณอาทิตย์กว่าเองครับ
อาทิตย์กว่า
มันมีประกันอยู่
เพิ่งมาชาร์จครั้งแรกไหม
ชาร์จหลายครั้งแล้วพี่
เออ
หมายถึงว่าชาร์จที่บ้านชาร์จที่อื่นตลอด
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้ว
แต่เพิ่งมาชาร์จที่นี่ครั้งนี้
ใช่ครับ
วันนี้มันเป็นมันวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมชาร์จอยู่ดีฟันมันก็ขึ้น
อืม
เออได้
แล้วมันก็ไหม้เลยครับ
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ตกใจไหมพี่
มันมี
โอ้ตกใจแล้วพี่
มันมีมันมีมันมีประกันเกี่ยวกับพวกนี้ไหมต้องมีอยู่นะ
มีครับ มีมีมี
รถออกได้นานเท่าไหร่นะ
อาทิตย์กว่าครับ
ท่านผู้ชม ตำรวจก็ได้สันนิษฐานว่าไฟฟ้าลัดวงจรแต่มีรายงานล่าสุด บริษัทเจ้าของรถยนต์นำเข้ายี่ห้อนี้ ได้ส่งวิศวกรชาวจีนเดินทางมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
เห็นว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบรายละเอียดการชาร์จค่ะของรถคันนี้นะคะ
โอ้โหนี่ ท่านผู้ชม ดูควันสินั่นนะ
ค่ะ
โอ้โหคันละล้านกว่า
ต้นเหตุอยู่ที่ไหนครับ
ป้ายแดง
ออกมาอาทิตย์นิดๆเอง
ค่ะ
ท่านผู้ชม นี่ช็อกเลยนะ
ถอยถอยไปห่างถอยไปห่าง
ดูเถอะ